จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้ได้ซึ้งได้เข้าใจในความรักเมื่อเธอเดินเข้ามา จากชีวิตคนไม่มีใครคนหนึ่งได้รู้ได้ซึ้งและมีค่าและรู้ว่าต้องอยู่ เพื่อใคร แค่มีเธอคนเดียวอะไรอะไรฉันก็ไม่ต้องการ แค่มีเธอเท่านั้นวันเวลาจากนี้ก็มีความหมายแค่มี
มีหลายคนพูดบอกว่าเพลงละครเพลงนี้ทำไมพี่โดมต้องมาร้องด้วยอยากฟังเสียงเมทัลอย่างเดียวเขาบอก
เกลียดตัวเองบางทีเหมือนกัน ที่มันอดมันทนอย่างนั้น ยอมเธอมานานแสนนาน ทั้งที่จริงคนอย่างฉันไม่เคยที่จะยอมให้ใครอย่างนี้ กับสิ่งที่อยู่ในใจฉันเองวันนี้หรือมัน อย่าบอกว่าฉันรักเธอ รักคนไม่มีหัวใจ อย่าบอกว่าฉันรักเธอ รักคนที่คอยเอาแต่ทำ
บางทีมันเป็นความรู้สึกที่ เราอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้นะครับแต่เรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ว่าทุกๆคน ให้ความจริงใจกับเรา เราก็มองย้อนกลับไปนะครับว่าความจริงใจเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันมาจากมิตรภาพล้วนๆเลยนะครับ ญาติก็ไม่ใช่ผลประโยชน์ก็ไม่มีอะไรที่ นอกเหนือจากมิตรภาพที่เราให้กันเลยครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณ DFC ไม่มีคำว่าอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณความจริง
เธอใช่ไหม จะเข้ามา และเป็นดังตะวันส่องใจ ดวงนี้ฉันที บอกสิใช่เธอหรือเปล่า โอ้โห